ยายงัวตัวนี้จะสิขายเท่าไหร่
บ่แม่นง้อข่อยง้ออีวัว
งัวอีพอบ่
ไปไป
บ่ งัวงัวอีพอบ่
เออบักบุญหลายพระเจ้าว่าเฮ็ดปั้นบัก
บ่ เออ
ขายแล้วจังไหนบ่ ไป แม่นบ่ไปลูกมันสิไปไป
ไปไม่ลูกไปไปมันมันก็เห็นหญ้างามๆอ่อนๆมันก็จะกินมะ
มึงสิมานั่งเฝ้ามันจังไหนเห็นบ่ล่ะไป
เออ เอ้ยเกษตรกร
ไปไป
เอาไปย่าง น้ำก้นงัวไป
คนตัวน้องอยู่คนละข้างไป
มันสีซ้อน
คนกู ที่พอได้ว่าเอาสร้างบลามมันไว้น้ำหมูนี่เนาะ
เนี่ยเนี่ยมันก็มันก็มากินเนี่ยเนี่ยนี่มันก็มีอรรถรสได้ละยาย มีแต่เกี่ยวหญ้ากับเอาฟางให้มันกินเฟืองให้มันกินเนาะ นี่นี่เราเห็นหญ้าเขียวๆเราก็กินของเรา
บ่แล้วสิตอนมันไปไว้หม่องเดียว มันสิอยู่แต่แม่มันแต่ลูกมันสิไปเท่าที่มึงเข้าใจบ่
ไป
ไป
อันสิขายอีบ่สิบห้าล้านนั่น ยาย จะสิขายอีบ่ตัวละสิบห้าล้านนี่ อยากหัวไป เราบอกขายแล้วจะสิขายจักหมื่นก็ยาย